นี่คือเรื่องราวที่น่าสลดใจและน่าตื่นเต้นไปพร้อมกันเด็กชายอายุเพียง 5 ขวบต้องเสียชีวิตจากไฟฟ้าช็อตที่โรงเรียนเพราะอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ชำรุดไม่เพียงแต่เป็นโศกนาฏกรรมส่วนตัวแต่ยังสะท้อนปัญหาความปลอดภัยในสถานศึกษาที่หลายๆคนอาจมองข้ามไป แต่มาดูกันว่าความจริงเบื้องหลังมันลึกซึ้งแค่ไหนและทำไมเรื่องนี้ถึงน่าจะกระตุ้นให้ทุกคนคิดใหม่เกี่ยวกับความรับผิดชอบของโรงเรียนมาดูรายละเอียดกันเลย วันที่ 6 พฤศจิกายน 2568 ญาติญาติได้นำร่างของน้องโมเดลวัย 5 ขวบซึ่งเป็นนักเรียนอนุบาลชั้นปีที่ 2 ของโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์ไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านในหมู่บ้านฝายใหญ่ตำบลทุ่งจังหันอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์นี่คือจุดสิ้นสุดของที่เริ่มขึ้นเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2568 เมื่อน้องถูกไฟฟ้าช็อตขณะกำลังเล่นของเล่นสำหรับเด็กอย่างชิงช้าในสนามเด็กเล่นกลางแจ้งภายในโรงเรียนประมาณเวลา 14:00 น.ความเศร้านี้ยิ่งเพิ่มขึ้นเมื่อญาติเปิดเผยว่าที่ผ่านมาเคยมีคนถูกไฟฟ้า ช็อตมาแล้วหลายครั้งแต่ทางโรงเรียนกลับไม่ยอมดำเนินการซ่อมแซมอะไรเลย ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุและพบว่าสนามเด็กเล่นนั้นอยู่ติดกับเสาไฟส่องสว่างมีกล่องเบรกเกอร์ตั้งอยู่ติดกับเสาไฟ2ตัวซึ่งไม่มีฝาปิดป้องกันและดูทรุดโทรมอย่างเห็นได้ชัดหากใครไม่คุ้นเคยกับอุปกรณ์ฟ้าเบรกเกอร์ก็คือเครื่องมือที่ควบคุมกระแสไฟฟ้าเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจร แต่ถ้าไม่มีฝาปิดหรือชำรุดมันอาจกลายเป็นอันตรายร้ายแรงโดยเฉพาะกับเด็กเล็กที่อาจสัมผัสได้โดยไม่รู้ตัวนี่คือจุดที่หลายคนอาจไม่คิดถึงแต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องพื้นฐานของความปลอดภัยที่โรงเรียนควรดูแลให้ นี่ นายคำปั้นอายุ 60 ปีซึ่งเป็นตาของเด็กได้เล่าด้วยน้ำตาเปียกแก้มว่าพ่อแม่ของน้องไปทำงานต่างจังหวัด ดังนั้นเขาเป็นผู้ดูแลและรับส่งหลานไปโรงเรียนทุกวันเหตุการณ์นี้เขารับไม่ได้จริงๆเพราะน้องไม่ได้ทำอะไรผิดเพียงแค่เล่นของเล่นตามที่โรงเรียนจัดเตรียมไว้แต่กลับต้องเจอกับโชคร้ายแบบนี้เขาอธิบายเพิ่มเติมว่าความปลอดภัยของเด็กควรเป็นเรื่องสำคัญที่สุดและโรงเรียนควรตรวจสอบอุปกรณ์ต่างๆเป็นประจำเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นได้ ส่วนนางทัศนีอายุ 44 ปีผู้เป็นป้าของเด็กก็ได้เล่าถึงช่วงเวลาที่โศกเศร้าไม่แพ้กันหลังจากได้รับแจ้งจากโรงเรียนเธอรีบเดินทางไปทันทีและพบหลานนอนพาดอยู่กับของเล่นชิงช้าหลานหมดสติแล้วและจากที่ดูแล้วคงนานพอสมควรเพราะเด็กๆเข้าห้องเรียนหมดแล้วและครูจึงออกมาดูในภายหลังเธออธิบายว่าเบื้องต้นได้มีการช่วยเหลือด้วยการทำ CPR ซึ่งเป็นการปฐมพยาบาลด้วยการบีบหน้าอกและเป่าทางปากเพื่อช่วยกระตุ้นหัวใจและการหายใจแล้วส่งไปยังโรงพยาบาลโนนสุวรรณแต่ท้ายที่สุดก็ไม่ทันเพราะน้องไม่มีชีพจรแล้วจากนั้นจึงซาบัว 5เป็นเพราะไฟฟ้ารั่วออกมาจากเสาไฟส่องสว่าง หลังจากเกิดเหตุครูจากโรงเรียนได้มาช่วยเยียวยาในระดับหนึ่งและขอร้องให้ไม่เผยแพร่ข่าวเพราะอาจส่งผลเสียกับชื่อเสียงของโรงเรียนแต่พ่อแม่ของเด็กไม่ยอมและได้ไปร้องเรียนต่อมูลนิธิปวีนาก่อนที่ข่าวจะแพร่กระจายต่อกัน นางทัศนียังกล่าวด้วยว่าจุดนี้เคยมีคนถูกไฟฟ้าช็อตมาแล้วในช่วงแข่งกีฬาสีของโรงเรียนและเคยแจ้งไปแล้วแต่ไม่มีการแก้ไขใดๆสุดท้ายหลานของเธอเองต้องเป็นเหยื่อเธอเสียใจมากเพราะน้องเพิ่งเปิดเทอมมาได้เพียง2วันเท่านั้นความสูญเสียนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ครอบครัวเสียใจแต่ยังเป็นบทเรียนว่าการ อีกเฉยต่อสัญญาณเตือนอาจนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่เลวร้าย แต่เอาเถอะนี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจและอาจสร้างความขัดแย้ง ด้านนายประสิทธิ์นามผักแว่นผู้บริหารโรงเรียนได้อธิบายว่าเบื้องต้นทางโรงเรียนพยายามช่วยเหลือเยียวยาโดยเบิกเงินประกันชีวิตอุบัติเหตุจากบริษัทประกันภัยเมื่อถูกถามถึงสาเหตุและว่ามีชาวบ้านมาแจ้งแล้วแต่ไม่ซ่อมหรือไม่ผู้บริหารตอบว่าหนทางไม่เคยมีใครมาแจ้งเรื่องนี้เลยนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองว่าโรงเรียนกำลังปิดบังความจริงหรือบางทีอาจเป็นความผิดพลาดในการสื่อสารจริงๆแต่ไม่ว่ากันคุณคิดว่าความรับผิดชอบควรตกอยู่กับใครโรงเรียนที่ต้องดูแล และความปลอดภัยหรือผู้ปกครองที่ควรตรวจสอบให้มากกว่านี้และถ้าโรงเรียนอ้างว่าไม่เคยได้รับแจ้งมันเป็นข้อแก้ตัวที่สมเหตุสมผลหรือไม่แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างอาจจะมีมุมมองที่แตกต่างออกไปและช่วยให้ทุกคนเรียนรู้กันมากขึ้น